เห็นบ่นี่นี่นี่อืมเอนี่พี่น้องเอ้ย <c oughs> ปลา,าเบิ้งในปลาเขาได้นี่เห็นบ่อเนี่ยมันกำลังสิเป็นแมงกระเบือได้พี่น้องตัวนี้แหละแสบสบายดีทุกคนเมื่อนี้สีพาทุกคนมาเก็บดักแดเนาะพี่น้องตอนนี้ก็หอดดูดักแดแล้วเนาะพี่น้องดอกแดกินก,ก๊ก พี่เล็กเนาะพี่น้องมือน,นี้มากับน้องสาวพี่น้องมามามาเก็บน้ำกันนี่เออตกใส่หัวอีก <c oughs> ปาดตกนี่ <c oughs> <c oughs> อืมพี่นอ้องมามา,มาพี่นอ้องอืมบลูเลี้ยงพี่นอ้องนี่นะคันแซตาบอดีแนมว่าเห็นดอกพี่นอ้องสีเขียววางเป็นสีเขียวเนาะสามที่โตเลยเรียนกันนี่นี่

yên khang này nó này lại to nè, to nè, nè, to nè, lại to này các nào, chân nem nó là màu xanh kêu, lại to, anh, ah, <c oughs> <N ee> นี่นนตกลงมาแล้วมันสลบก่อนเนาะมันจะค่อยยางมันก็เจ็บหลายเติบเนาะตกมาไป็นซุ้พุ่นนะปลายกกใหม่พ่นนิงเต็กแล้วตกนี่จัดแมตต์รับห้าสิบเมตรพู <c oughs> ดหน่อยเก็บดุดแด่ปีนขึ้นอีก <c oughs> โอทีรีวุน้นกระแมนเนาะ ล่นมดมันเห็ดกูขี้เล็กเป็นล่นมดพี่นเนาะบิ่ง cột chân luôn ô chú ý thằng bên kia ta oh. <laughs> <laughs> hơm đọc đài <laughs> lưng quay xong đọc đài không ừ. quay lưng hơn lưng thằng quay Tại bọn anh sai anh sợ ơi không? này khởi nhẹ chưa các sĩ bơm tên bò này đi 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 nào? Đi nào. Đi nào. Đi nào. เบิ้งครับพี่น้องโอ้เต็มกลุกมไม้เลยนี่นี่นี่ยันได้ชายโอจ็บหลายอย่เนาะอืออือจนโมเห็นที่ này sao? Một căn này. Đây mày cột căn này sao? Ừ, cục đi. Tếm lại cục này. Này rút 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 này. À cột này? Ừ, cột. Áo. Coi coi đi đi mọi người nhảy ông đầm đầm này Nì, Này con, mẹ chưa mẹ mẹ phi nhau mẹ tụng nhau mẹ phi nhau mẹ phi nhau Này phi nhau à. đẻ này nó เอ้โะเอนี่พ wow. so ี่น้องเอ้ยป้าบิ้งในปลาเขาได้นี่เห็นบ่อนี่มันกำลังสิเป็นแมงกระเบือได้พี่น้องตัวนี้แหละแสบามันจุกินใจบนเตายัเน้เยดวนี่ยน่แต่ของกันเลยมังค้ยจุกินีแต่ไฮตไฮะไหนท้าบน้อป้าทุ่นเก็บดอกแด่พี่น้อง หลายคนข้างฝุ่นเกิดถุงน้ำแข็แต่ฝุ่นมันไม่ค่อยมีน้องพี่น้องเพราะว่ามันเขาเอาไปแล้วเนาะคนมันหลายฝนเนาะเดี๋ยวเสียหาเอาแถวนี้อีกนี่พี่น้องกะได้บัวลายเนาะมันถุยหนึ่งนี่แหละถุยหน่อยเพราะว่าคนมันหลายพฝนเพี่น้องเนาะคนมันหลายกว่าดอกแดด เพราะว่าคนมันลายกว่า,วาดักแดอีกพี่น้องดอกแรเลยเบิดเนาะฮะพี่น้องจังไรก็ติดตามคลิปนาต่อไปเนาะพี่น้อง,เด,องเดี๋ยวกลับก่อนพี่น้องเจอกันคลิปใหม่